สวัสดีค่ะ เจอกันกับวิวอีกแล้วใน Amazon Live Webinar ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงเครื่องมือโปรโมชั่นที่เรียกว่าคูปองค่ะ
คูปองนะคะเราสามารถให้เป็นส่วนลดกับผู้ซื้อได้ ไม่ว่าจะเป็นจำนวนเงินหรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับเรา แล้วก็เราสามารถกำหนดนะคะว่าคูปองเนี่ยจะหมดอายุได้ภายในระหว่าง 1-90 วันแล้วแต่เราเลยค่ะ คูปองก็จะปรากฏอยู่ใน 3 หน้าหลักๆนะคะ หน้าแรกก็ตามนี้เลยค่ะ ก็คือหน้าโปรโมชั่นนะคะ ตัวหน้าโปรโมชั่นตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น Amazon คูปองนะคะ เป็นหน้าพิเศษที่มีโชว์เป็นสินค้านะคะ ที่ได้มีการเข้าร่วมหรือว่าใช้เป็นโปรโมชั่นคูปองค่ะ หน้าที่2นะคะก็คือหน้าผลการค้นหาสินค้านะคะ เวลาลูกค้าเนี่ยทำการ search keyword เข้าไปแล้ว match กับสินค้าของเรา ถ้าเกิดสินค้าของเราเนี่ยมีคูปองนะคะ ก็จะโชว์เป็นรูปภาพสินค้าแล้วก็ราคาบวกคูปองตรงนี้ด้วยนะคะ หน้าที่3นะคะก็จะเป็นหน้ารายละเอียดสินค้า หลังจากที่ลูกค้าทำการคลิกเข้าไปดูสินค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ในหน้ารายละเอียดสินค้าเนี่ยก็จะเห็นเป็นคูปองส่วนลดด้วยค่ะ แล้วคูปองมีประโยชน์อย่างไรนะคะ ขออนุญาตยกเป็น 2 ประโยชน์หลักๆนะคะ อันแรกเลยนะคะ คล้ายคลึงกับป้ายเซลล์นะคะ คูปองเนี่ยจะเพิ่มโอกาสนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยจะคลิกเข้ามาดูสินค้าของเราได้มากยิ่งขึ้นค่ะ อันที่2นะคะก็คือหลังจากที่เขาคลิกเข้าไปดูสินค้าแล้วนะคะ ในตัวคูปองนะคะ ก็อาจจะเป็นแรงจูงใจนะคะ ให้เขากด add to cart หรือว่ากดซื้อสินค้าของเราได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ ใครไม่อยากได้ของที่ตัวเองสนใจแล้วก็มีการลดราคา คูปองก็เลยจะช่วยในการจูงใจให้เขากดซื้อได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะวิวอยากจะนำคอนเซปต์ที่เรียกว่า Amazon Reference Price หรือว่าราคาอ้างอิงมาพูดถึงก่อนพูดถึงกฎเกณฑ์ในการใช้คูปองนะคะ ตัว reference price เนี่ยแบ่งเป็น 3 กลุ่มหลักๆค่ะ กลุ่มแรกนะคะคือ list price list price ก็คือราคาปลีกนะคะ หรือว่าราคาที่ผู้ผลิตเนี่ยมีการตั้งหรือ supplier เนี่ยมีการตั้งนะคะ เวลาเราทำการสร้าง listing ของเราเนี่ย เราสามารถระบุ list price ของเราไว้ได้นะคะ ถึงเวลาแล้วถ้าเกิดเรามีการใส่ list price เอาไว้นะคะ มันก็จะช่วยจูงใจเนี่ยให้คนซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้น เวลาสินค้า sale price หรือว่าราคาที่เราขายอะค่ะ ถูกกว่า list price ตัวอย่างตามด้านนี้เลยนะคะ อันที่ 2 คือ what's price ค่ะ what's price เนี่ยก็คือเป็นราคาเฉลี่ยหรือว่าราคากลางนะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยเคยชำระให้กับสินค้าของเราเนี่ยในระยะเวลา 90 วันที่ผ่านมานะคะ ซึ่งราคานี้เนี่ยจะถูกคำนวณโดยระบบ Amazon โดยอัตโนมัติตราบใดที่เรามีประวัติการขายเพียงพอนะคะ อันที่ 3 นะคะก็จะเป็น recent lowest price นะคะ recent lowest price ก็คือราคาที่ต่ำที่สุดในระยะเวลาที่กำหนดนะคะ ซึ่งในตลาดอเมริกาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30 วันนะคะ แต่ว่าในแต่ละตลาดเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันไปค่ะ โอเค ตอนนี้เราเข้าใจว่า reference price คืออะไรแล้วนะคะ เรามาดูข้อกำหนดหรือว่ากฎเกณฑ์ใหม่สำหรับคูปองนะคะ ในการใช้คูปอง เริ่มตั้งแต่วันที่ 12 มีนาปี 2024 นี้นะคะ มีการตั้งกฎเกณฑ์ใหม่ที่จะเข้าร่วมในการใช้คูปอง หรือว่าเครื่องมือโปรโมชั่นนี้ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือการที่ผู้ขายจะเข้าร่วมคูปองได้เนี่ย ASIN นั้นจะต้องมีประวัติการขายหรือว่า was price ก่อนนะคะ อันที่2นะคะก็คือราคาโปรโมชั่นเวลาใช้คูปองแล้วนะคะ ราคานั้นเนี่ยจะต้องต่ำกว่า was price นะคะ หรือว่าต่ำกว่า recent lowest price ค่ะ อันที่3นะคะก็คือส่วนลดเนี่ยจะต้องอยู่ในเกณฑ์ค่ะ ต่ำสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 5%นะคะ สูงสุดจะอยู่ที่ 50%ค่ะ จากเกณฑ์ข้อกำหนดนี้นะคะวิวขออนุญาตยกตัวอย่าง 2 error นะคะ ที่ผู้ขายเจอกันบ่อยในหน้า Seller Central เวลาทำการสร้างคูปองค่ะ error แรกนะคะก็คือ there is a problem with the product's price history นะคะ ง่ายๆเลย key message ที่เขาอยากจะบ่งบอกก็คือ ASIN นี้นะคะ มีประวัติการขายเนี่ยไม่เพียงพอค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องทำการสร้างประวัติการขายก่อนนะคะ หนึ่งในเคล็ดลับที่อยากจะแนะนำก็คืออาจจะใช้เป็น sponsored product นะคะ เพื่อที่จะทำให้สินค้าของเราเนี่ยมีการมองเห็นเยอะขึ้น แล้วก็มีโอกาสในการขายมากขึ้นค่ะ Error ที่ 2 นะคะจะเป็น discount requirement not met ค่ะ ก็คือในกรณีที่ผู้ขายเนี่ยตั้งส่วนลดของคูปองนะคะ น้อยกว่า 5%หรือว่ามากกว่า 50%
นอกจากนี้แล้วนะคะ เราอาจจะเจอ error นี้เมื่อราคาโปรโมชั่นของเราเนี่ยสูงกว่า was price หรือ recent lowest price ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เวลาเราใช้คูปองเนี่ย ส่วนลดจะต้องอยู่ในระหว่าง 5%ถึง 50%และราคาโปรโมชั่นเนี่ยจะต้องถูกกว่า was price หรือว่า recent lowest price ค่ะ
และนี่ก็คือทั้งหมดที่จะนำมาฝากกันในวันนี้เกี่ยวกับคูปองนะคะ เจอกันใน live webinar หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ